อย่างดี ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องมะไอนะครับไม่ใช่ม๊าไอซ์เราก็มาอยู่กับอ้าว
ดีครับ
เฮียก้องนะครับ
ผมครับผมนั่นแหละนั่นแหละผมเอง
นั่นแหละ นะแล้วก็วันนี้ซอไอซ์ก็จะมาให้ล้างรถดวงดีนะครับก็ซอบอกว่าให้รักเหมือนลูกรักเหมือนน้องคนหนึ่งเราก็จะมาล้างนะครับอุปกรณ์มีดังนี้บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยเขาไม่ได้จ่ายนะฮะเขาไม่ได้จ่าย
ครับ ถามว่ามีเหี้ยอะไรบ้างดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ก็ฟองน้ำเอามาจากในห้องน้ำ
นี่ต้องราดน้ำก่อนไหมเนี่ย
<laughs> ราดอะไร มึงใหญ่ขนาดไหนวะ
ใหญ่ขนาดไหน
ไม่เคยล้างรถเลย
ไม่ล้างมือ
ล้างไม่เป็นเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม
<laughs> มีผ้าอีกไหมเนี่ย
ที่เรา
อินเสิร์ตเลย อินเสิร์ตลงมาเลยเห็นไหมก็จะเรียงไปทางเดียวกันถือว่ามีฝีมือในการเป็นแม่บ้านพอสมควรนะครับอันนี้คือผ้าที่เราใช้ล้างรถ
เช็ดรถ
เช็ดอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ใช้ขัดขัดล้อเอาน้องเสือเอานี้ดีกว่า
เช็ดอีกตัวหนึ่ง อ่ะ
<laughs> ไม่หานะแต่ว่า กูไม่หานะอ่าไปไป ตอนนี้แหละ
ให้กูเฉยเลย เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เช็ดไป ไม่ว่าหรอกไง
ดูลายก่อน ดูลายก่อน
จริง ว้าวอะไรวะดู
เสื้อวง
ไม่หานะ
เอาจริงเหรอ
Rolling Stone
เอาเหอะ
เสื้อมันเก่าแล้วเช็ดไป
ฮะ อ่ะ ไม่ใช่ตุ้มร้อยเหรอ
เออล้อมสกปรกเว้ยแม่งจริงล้อมสกปรกนั่นแหละ
อืมแล้วสกปรก
<laughs> นั่นแหละ
อุ้ยโชคสกปรกอ่ะ
ต้องล่องล่องอ่ะเสือ
อุ้ยมีขี้ด้วย
ไม่ช่วยล้างรถเปล่าไม่ช่วยล้างรถเปล่าทำไมอ่ะ น้องน้องคนตายมีคนตายมี
รักมากๆคันนี้รักมากๆ
เสือใช้ล้ออย่าง เสือไอ้ขอบล้อนี้เสือเช็ดเองเลยพี่เช็ดเองเลยพี่เช็ด
จริงนะ
ไม่หานะรู้แล้วนะ
เองไม่ได้จ้อง
โอเค เคเค
ไม่หารบวกแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวอะไรกัน
เสื้อยังสะอาดเลยเสื้อผ้าดียัง
ใช่เพิ่งซักเลยนะ
อืม เมื่อไหร่เราไม่เราไม่ทักเอง แต่เราต้องมานั่งล้างรถไหมฉันต้องมาทำงานหนา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รักเหมือนลูกตัวเองต้องถูกไข่
มาแล้ววัยรุ่น วัยรุ่นล้างรถเร็วไหนกระโดดโชว์หน่อย เตะไม่ไปว่ะ อีกทีอีกทีอีกทีพี่ขออีกที อันนี้ตัดออก <laughs> อันนี้ตัดออกขึ้นขึ้นขึ้น First for fun เหรอปอไหนแล้วอายุกี่ขวบแล้วเนี่ยอุ้ยปห้าแล้วเรียนที่ไหนที่ที่ไหนอะ
สิริพงษ์
อ๋อวัดอุทัย ไม่ใส่หมวกใส่หมวกไหมใส่หมวกกันน็อกปะโอเคน้องน้องไม่ใส่ได้ดิพี่ใส่อยู่เมื่อก่อนสมัยก่อนพี่ไปแข่งที่อเมริกาเลยในงานสเก็ต
ไม่กะบางนาไม่กะบางนา
ไม่กาโลดอนพี่อะไรเนี่ยอะไรนะอู้อะไรนะพี่ไม่ได้เป็นครับพี่เป็นทาสยูทูบเบอร์อยู่ข้างในรู้จักไหม
ปึ๊บ
กูเปิดน้ำดีกว่าเสือ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาให้แจมแจมแล้ว ใช่ไหมลูก อ่ะแล้วก็ไปแขวนต่อ ไปแขวนต่อ
ไฟเช็ดรถอ่ะ
ถ้ารถไม่มี ตัวนี้มันเปียกเลยพี่ก้อง
ตอนนี้เปียกตากไว้ก่อนตากไว้ก่อนตากไว้
อืม นี่ตัวนี้เปียกแล้ว
แล้ว
แขวนไว้ก่อนเนาะเนี่ยตัวเอาตัวใหม่มา
มึงดูลายก่อนปิดน้ำก่อนดีกว่า
ไม่เท่าไหร่ช่างเช็ดอะ
โอเคกลับแล้ว <laughs> กูไม่หาได้เสีย
ซื้อมาทำไมแพงๆไม่ต้องเอามาเช็ดรถมาทำไม
มีอีกตัวหนึ่งเสือ
ทำไม
ดูไบบอย
มีแต่ขยี้ใบ
What <laughs> ตกใจสัสเห็นไหมเห็นแค่ไหน นี่ลูกพี่มาเอง
แล้วพี่มาอีก
นี่ลูกพี่มาช่วยล้างรถ กูไม่เกี่ยวนะ
แล้วก็ทำการล้างไปเรียบร้อยเขาบอกว่าให้รักเหมือนลูก เพราะฉะนั้นลูกเราก็ต้องทาแป้ง ทาแป้ง
เสือกูไม่หานะกูบอกตั้งแต่เสื้อที่มึงเอามาเช็ดรอแล้วนะเสือ
แป้ง ไร อ๋ออะไรนะ อ๋ออยากกินนมได้ได้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา กินนมนะลูกนะกินนมนะกินนม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออะไรเลยกินกินกิน
บอลเนี่ย งั้น
ไม่กินเหรอพี่ก้อง
โทษโทษโทษไปไปแล้วหมดแล้ว
ไม่เลย
เสือกูพูดจริงๆนะว่ากูไม่หัน อันนี้ไม่เกี่ยวกูเฮ้มึงอย่าลืมรักตัวเองนะเว้ยไปละ
ลูก โอ้ย กินไหมลูกมานะลูกนะมานะโอ้ อืม เอาใครอ่ะอืม้
เอ เก่งมากเสือเก่งมาก
ร้อย ไป โอเค เสร็จพิธี
เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
อ่ะกูรีบไปแล้ว
ซอเสร็จแล้วมาดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ดูหน่อย
เฮียเฮีย
อย่าง อย่างดี
เกินไปไหมทำไมอ่ะอุ้ยมึงจุดธูปด้วยเหรอ
ใช่ ให้น้องกินนมไง
น้องไหนกินนมมึงก่อนอุ้ย
เนี่ยโอ้
ใครเป็นคนทำ
เอาพี่ ไม่กู
ใช่ไหม
ไอ้มึง
ไอ้กล้องหลักฐานคามือไอ้กล้องเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่กูขัดล้อ
มึงขัดล้ออะไรยังไง
แค่นั้นกูทำแค่นั้น
แล้วทำไมให้ลูกกูกินนมกับทูบอย่างนี้มันยังไม่ตาย
ไม่ใช่ไอ้เสือไม่ถามไอ้เสือไป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
อินมึงมาดินี่ปะ
ไม่เกี่ยว
พูดไปแล้วไอ้เสือ
ใครทำรถกู
ไม่ใช่มึงอย่าว่าแต่รถมึงเนี่ย
เดี๋ยวนะ อีเสื้อวงด้วย เดี๋ยวนะพวกมึง เกินไปไหม
นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่น ไม่เกี่ยวแล้ว
มึงสองตัวเลยเหรอ
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นไม่เลอะอันนั้นมาเช็ดแห้งเฉยๆเช็ดแห้งเฉย
โอ้ โหพวกมึงเกินไปมุ้ยตัวหลายตังค์นะ
มึงดูไบบอยตัวเท่าไหร่
โอ้โหอะไรนะ
นั่นน่ะดูไบบอยตัวนึงอ่ะ
อันนี้โรลลิ่งเหรอ
ไม่ใช่ตัวนึงดูไบบอยอ๋อนี่นี่นี่
เสื้อกูคือยังไง
ไม่เกี่ยว
บอกว่าให้รักน้องเหมือนลูก
ใช่ไงก็รักน้องเหมือนลูก
แล้วทำไมสภาพลูกกูเป็นอย่างนี้
ก็ทาแป้งไงใช่
ทาแป้ง ทาแป้งทำไม
ไม่เด็กเด็กมันต้องอาบน้ำเสร็จเด็กมันต้องทำอะไร
ก็ทาแป้ง
ใช่
อ้าวแล้วนี่มึงบอกว่ารักเหมือนอะไร
รักเหมือนลูก
อ้าวแล้วถูกไหมน้องไม่ไอเสือทำผิดตรงไหน
แล้วนมล่ะ
เด็กอาบน้ำเสร็จกินอะไร
กินนม
อ้าวแล้วน้องทำผิดตรงไหน ไม่อันนี้กูไม่เกี่ยวบอกเลยเสือ
ลูก
เสือมันอยากโชว์ให้เห็นไงว่ามึงบอกว่าเออรักเหมือนลูกมันก็ปฏิบัติเหมือนลูกเลย
ใช่ไงเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เหมือนลูก
เออ
กูกูผิดกูกูผิด
ไม่
ไม่ก็ไม่มีใครผิดไง
ไม่รู้ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่
ใครเป็นคนเอาเสื้อวงมาเช็ด
ไอเสือหยิบตัวนี้
เสือหยิบตัวนี้
เสือหยิบตัวนี้ด้วย
มันมีหลักฐานอยู่ซอ
เสือหยิบตัวนี้ด้วย
มันมีหลักฐานอยู่ซอ
เสือหยิบตัวนี้ด้วย
แล้วทำไมสองคนนู้นเดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมา
ไม่พ่อดูเฉยๆ
ดูเฉยๆ
เออ
อืม
โอเค
ไอเสือหยิบสองตัวกูหยิบไอตัวเช็ดแห้งตัวเดียวแม่พูดจริง
รัก มัน กล้อง รักมึงเหมือนลูกเหมือนกัน
ไปนะ
มารักมึงเหมือนลูกเหมือนกัน
ไป ปล่อยกูไป
ไออินเปิดน้ำ
อย่ายุ่งกู
ไออินเปิดน้ำไออินเปิดน้ำ
อย่ายุ่งกู อย่ายุ่งกู อย่ายุ่ง อุ้ยเปียกเลยอ่ะ